มาจ้า วันนี้จะมากินยำขนมจีน หรือว่ายำข้าวปุ้นนั่นเองนะคะ นี่ วันนี้เห็นที่ตลาดนัดขาย ก็เลยนึกอยากกินค่ะ ชุดละ 30 บาทนะคะ ก็จะมีหมูยอให้นะคะ แล้วก็ขนมจีน ถั่วฝักยาว แล้วก็มะนาวบีบนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้าที่เขาปรุงแล้วนะคะ พร้อมเทแล้วก็ทานได้เลยนะคะ มีไข่ต้มครึ่งฟองนะคะ เรามากินกันเลย ชิมกันเลยว่าอร่อยไหมนะคะ ส่วนสตอนี่ซื้อมาใส่เองนะคะ นี่นะคะ ลองมาซ้อยกันเลยนะจ๊ะ นี่เส้นยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติใช้ได้นะคะ แต่ว่าออกหวานไปหน่อย ก็รสชาติก็ไม่ถึงกับจัดนะคะ ไม่ถึงกับจี๊ดจ๊าด พอได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ ยำขนมจีนค่ะ ชุดละ 30 บาทก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ ป้าแต้ไม่ได้ทำคลิปกินให้เพื่อนๆได้ดูนานแล้วนะคะ วันนี้ก็นึกครึ้มอกครึ้มใจนะคะ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆนะคะ มากินยำขนมจีนนะจ๊ะ เป็นเมนูง่ายๆ เมนูไม่อ้วนนะคะ เหมือนมีแขกมาบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า